นี่คือข้อมูลเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญ กับกรณีของนายกแพทองธาร ชินวัตร 1. อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ตรวจสอบว่าการกระทำของฝ่ายบริหาร รวมถึงนายกรัฐมนตรี ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ หากพบว่าขัดรัฐธรรมนูญ ตำแหน่งนายกสิ้นสุดลงทันทีตามมาตรา 170 ของรัฐธรรมนูญ 2560 2. กรณีของแพทองธาร ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้แพทองธาร ชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เหตุผลหลักมาจากข้อกล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและการใช้อำนาจในทางที่อาจขัดรัฐธรรมนูญ เมื่อศาลมีคำตัดสินมีผลผูกพันทุกองค์กรทำให้นายกต้องพ้นจากตำแหน่งในวันนั้นทันที 3. ขั้นตอนหลังคำวินิจฉัย รองนายกนายภูมิธรรม เวชยชัยได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี จากนั้นสภาผู้แทนราษฎรต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ภายในกรอบเวลาที่รัฐธรรมนูญกำหนด 4. บทเรียนจากกรณีนี้ สะท้อนว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นกลไกสำคัญที่สามารถตรวจสอบและถอดถอนผู้นำสูงสุดของประเทศได้ทำให้การเมืองไทยอยู่ในภาวะไม่แน่นอน แม้จะมีนายกจากการเลือกตั้งก็ตาม สังคมเกิดการถกเถียงว่าเป็นการตรวจสอบเพื่อปกป้องกฎหมาย หรือเป็นการจำกัดอำนาจของประชาชนที่เลือกนายกมา 5. ตัวอย่างคล้ายๆในอดีต สมัครสุนทรเวช 2551 พ้นตำแหน่งเพราะจัดรายการทำอาหาร ยิ่งลักษณ์ชินวัตร 2557 พ้นตำแหน่งเพราะโยกย้ายข้าราชการไม่ชอบ ประยุทธ์จันทร์โอชา 2565 ถูกวินิจฉัยเรื่องวาระ 8 ปี สุดท้ายไม่พ้นตำแหน่ง